รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ พบกันเหมือนเดิมนะคะ รายการภาษาอังกฤษติดล้อ English on wheels รายการที่จะทำให้คุณพูดภาษาอังกฤษแบบติดล้อลื่นไหลไม่สะดุดค่ะ รายการของเราค่ะอยู่กันที่ Power Buy สาขา Central ชิดลม เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามีคำศัพท์และประโยคอะไรกันบ้างนะคะ แต่ว่าตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดยเค้กเลอแปงอร่อยคุ้ม สิบ บาท หาซื้อได้แล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ แล้วก็อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆเนี่ยก็จะช่วยเพิ่มความสะดวกสบายกับชีวิตของเราอะนะคะทำให้ทุกอย่างนี้มันง่ายยิ่งขึ้นค่ะ Electrical appliances and ไอ ที equipment provide us with convenience in our daily life. มาดูคำศัพท์นะคะ เริ่มที่คำนี้เลย Electrical appliance ก็คือเครื่องใช้ไฟฟ้าค่ะ ไอ ที ย่อมาจาก Information Technology ก็คือเทคโนโลยีข้อมูลข่าวสารค่ะ เครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ และอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งหมดนี้ก็ทำให้ชีวิตของเราเนี่ยอยู่ได้แบบง่ายยิ่งขึ้นแล้วสบายอีกด้วยนะคะ อย่างเช่นเครื่องปรับอากาศนั่นเอง เย็นสบาย บ้านเรานะคะก็จะมีทั้งหมด สี่ ฤดูด้วยกัน ฤดูร้อน ร้อนมาก แล้วก็ร้อนมากๆ แล้วก็ปิดท้ายกันด้วยฤดูฝนนะคะ ร้อนแบบนี้เนี่ยก็จะต้องมีอันนี้เครื่องปรับอากาศนั่นเองค่ะ แล้วเราก็จะเรียกทับศัพท์นะติดปากไปเลยว่าเป็นแอร์ แอร์ แอร์ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรียกให้ถูกต้องเป็น Air Conditioner เครื่องปรับอากาศ ซึ่งมีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย จะมี สอง รูปแบบมักจะเห็นกันตามบ้านทั่วไปนะคะ แล้วนั่นก็คือแบบติดผนังค่ะ wall type ceiling type ก็คือแบบแขวนใต้ฝ้านั่นเองค่ะ มีคำถามมานะคะ How many บี ที ยู should I buy for a thirty-five square meter room ก็คือควรที่จะซื้อเครื่องปรับอากาศกี่ บี ที ยู สำหรับห้องนะคะ ที่มีขนาด สามสิบห้า ตารางเมตรค่ะ สำหรับใครนะคะที่เอาใจใส่เรื่องของความบริสุทธิ์ของอากาศเนี่ยเราก็จะต้องคำนึงถึงการทำความสะอาดนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วเนี่ยอาจจะใช้เป็นเครื่องฟอกอากาศมาเป็นตัวช่วยก็ได้ค่ะ Air purifier A I R เว้นวรรค P U R I F I E R air purifier เครื่องฟอกอากาศค่ะแต่ถ้าจะให้มั่นใจนะคะ แล้วก็ชัวร์ที่สุดเลยต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะละอองฝุ่นต่างๆเนี่ยเราก็จะต้องหาเครื่องดูดฝุ่นมาใช้กัน Vacuum cleaner V A C U U M C L E A N E R vacuum cleaner ก็คือเครื่องดูดฝุ่น มาถึงส่วนของเครื่องทำน้ำอุ่นแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าเนอะอากาศจะร้อนอยู่ตลอดเวลาแต่เอเนี่ยขาดไม่ได้เลย เพราะเป็นคนที่ชอบอาบน้ำน้ำอุ่นค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ W A T E R H E A T E R water heater เครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ มาถึงห้องครัวกันบ้างนะคะ เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ที่เราจะเจอกันก็คือเตาต่างๆ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันเนาะว่ามีประเภทไหนกันบ้างค่ะ Gas stove G A S S T O V E gas stove ก็คือเตาแก๊สค่ะ ส่วน oven O V E N oven อย่าอ่านเป็น oven นะคะ oven ก็คือเตาอบ broiler B R O I L E R broiler ก็คือเตาย่าง microwave oven ก็คือเตาไมโครเวฟค่ะ ส่วนเครื่องล้างจานเราก็จะเจอกันนะคะในห้องครัวค่ะ dishwashing machine หรือว่าจะเป็น dishwasher สั้นกว่าก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ D I S H W A S H E R dishwasher ก็คือเครื่องล้างจานค่ะ ตั้งแต่มีการประดิษฐ์เครื่องซักผ้าขึ้นมานะคะทำให้งานบ้านอย่างเช่นการซักผ้าเนี่ยเป็นเรื่องที่เล็กแล้วก็ง่ายมากเลยสำหรับแม่บ้านค่ะ The invention of the washing machine makes household chores like laundry a small task for housewives. คำศัพท์นะคะ washing machine W A S H I N G เว้นวรรค M A C H I N E washing machine ก็คือเครื่องซักผ้าค่ะ ส่วนคำว่า chore C H O R E chore ก็เป็นงานประจำในครัวเรือนนะคะ หรือว่าเป็นงานเบ็ดเตล็ดที่เราจะต้องทำกันค่ะ laundry L A U N D R Y laundry ก็คือการซักรีดค่ะ แล้วเครื่องซักผ้านะคะก็มีหลากหลายรุ่นมีหลากหลายขนาดค่ะ แต่โดยทั่วไปแล้วนะ จะมีแบบนี้ top load top load ที่แปลว่าแบบฝาเปิดด้านบนแล้วค่อยเอาเสื้อผ้าใส่ไปนะคะ แล้วก็จะมีแบบ front load front load แบบฝาด้านหน้าค่ะ ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็เอาผ้าที่เปียกเนี่ยมาใส่ในเครื่องอบผ้าทำให้ผ้าของเราแห้งค่ะ Clothes dryer C L O T H E S D R Y E R clothes dryer ก็คือเครื่องอบผ้า ช่วงหน้านะคะ เรายังมีเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็คำศัพท์ที่น่าสนใจมาฝากคุณผู้ชมอีกนะคะ แต่สำหรับตอนนี้พักชมสิ่งที่น่าสนใจสักครู่เดียวค่ะ มาถึงโซนนี้ค่ะ ทุกบ้านจะต้องมีไว้นะคะ เพื่อที่จะให้อาหารเนี่ยอยู่ได้นานยิ่งขึ้น แช่ไว้เลยในตู้เย็นค่ะ refrigerator R E F R I G E R A T O R ยาวหน่อยนะคะ อ่านออกเสียงว่า refrigerator refrigerator ตู้เย็น แต่ถ้าเป็นตู้แช่แข็งนะคะ ใช้คำว่า freezer F R E E Z E R freezer ตู้แช่แข็งค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เนี่ยเราจะมาดูประโยคที่ยาวหน่อยนะคะ I like spacious refrigerators that have a water dispenser on the front door and lots of space for loads of food. ฉันชอบตู้เย็นนะคะที่ใหญ่แล้วก็ข้างหน้าเนี่ยจะมีที่กดน้ำแล้วก็ใส่อาหารได้เยอะแยะเลยค่ะ และถ้าเราอยากจะขอคำแนะนำจากพนักงานนะคะ เขาอาจจะบอกว่านี่เลยเป็นพวกตู้เย็นแบบ side by side. I would recommend a side by side which is suitable for big families due to its large compartment. Side by side ก็จะเป็นตู้เย็นสองประตูเปิดซ้ายแล้วก็เปิดขวาแบบนี้นั่นเองล่ะค่ะ Suitable S U I T A B L E suitable แปลว่าเหมาะสมค่ะ ส่วนคำว่า compartment C O M P A R T M E N T compartment ก็คือส่วนที่บรรจุของค่ะ และที่สำคัญเลยนะคะ จะต้องมองหาด้วยว่ามีสติกเกอร์แบบนี้หรือเปล่า หรือว่าฉลากประหยัดไฟฟ้าเบอร์ ห้า ค่ะ ถ้าเราอยากจะซื้อโทรทัศน์ใหม่สักเครื่องหนึ่งนะคะ เราก็จะต้องนึกถึงแน่นอนเลยราคาค่ะ นอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยก็คือความคมชัดของภาพเนอะสมมุติว่าเราอยากจะได้โทรทัศน์ซึ่งจะมีขนาดจอเนี่ย สี่สิบ นิ้ว ความคมชัดแบบ Full เอช ดี ไปเลยนะคะ แล้วสามารถที่จะรองรับสัญญาณดิจิทัลอีกด้วยนะ เราก็ใช้ประโยคนี้เลย I want a digital television with a forty inch screen and full high definition ซึ่งสามารถพูดสั้นๆได้ว่า forty inch digital T V with full เอช ดี เราก็อาจจะพูดได้สั้นกว่านั้นอีกเนาะ Smart T V forty inch please. Digital T V ก็คือทีวีที่ใช้ระบบคอมพิวเตอร์ค่ะ ส่วนคำว่า screen S C R E E N screen ก็คือจอภาพ High definition H I G H D E F I N I T I O N High definition หรือว่าย่อมาเป็น เอช ดี นะคะ ก็คือความคมชัดสูงค่ะ ส่วนใครนะคะอยากจะฟังเสียงให้มันกระหึ่มเลยดังๆเลยนะ ชอบดูภาพยนตร์ที่บ้านก็จะต้องเป็น Home Theater H O M E เว้นวรรค T H E A T R E Home Theater เป็นระบบเสียงแบบโรงภาพยนตร์เลยนะคะ แวะมาแถวนี้นะคะ จะต้องขอมาเลือกซื้อนี่ก่อนเลย หูฟังค่ะ มีหลายสีด้วยนะเนี่ย Wireless earphone หูฟังไร้สายค่ะ ส่วนคำว่า speaker S P E A K E R speaker ก็คือลำโพงหรือว่าแปลได้อีกอย่างหนึ่งนะก็คือนักพูดหรือว่าผู้พูดนั่นเองค่ะ ในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะ คอมพิวเตอร์เนี่ยก็เข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้นค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการทำงานหรือว่าการเรียนอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเราจะมาดูคำศัพท์เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กันค่ะ Computers play a great role in our daily life while studying or working. We rely so much on the computer. Great role G R E A T R O L E great role ก็แปลว่าบทบาทสำคัญค่ะ Daily life D A I L Y L I F E daily life ชีวิตประจำวัน ซึ่งคอมพิวเตอร์เนี่ยก็จะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ มี desktop computer เป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กสำหรับหิ้วแล้วก็พกพาไปที่ต่างๆได้ เราเรียกกันว่า notebook N O T E B O O K Notebook อีกความหมายหนึ่งนะคะของคำนี้ก็คือสมุดไว้จดนู่นจดนี่ มาดูอุปกรณ์ ไอ ที กันบ้างนะคะ อย่างเช่นหน้าจอสัมผัสแบบนี้เนี่ยเขาเรียกกันว่า touch screen T O U C H S C R E E N touch screen ก็คือหน้าจอสัมผัสค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมวันนี้เราได้คำศัพท์เกี่ยวกับโลก ไอ ที แล้วก็เครื่องใช้ไฟฟ้าอุปกรณ์ต่างๆ ไปเพียบเลยจริงๆนะคะ จะต้องขอขอบพระคุณ Power Buy สาขาเซ็นทรัลชิดลมมากๆเลยที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้เราได้มาเก็บคำศัพท์เก็บความรู้กันที่นี่ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ตอนนี้เรามี Facebook Fanpage กันแล้ว แนะนำกันเข้ามาได้เลยว่าอยากจะให้เราเนี่ยไปถ่ายทำรายการกันที่ไหนนะคะ แล้วอย่าลืมกดไลค์กันด้วย วันนี้หมดเวลาของรายการแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไป วันนี้เอพัชรีรักษาวงศ์และทีมงานลาไปก่อนสวัสดีค่ะ